คลิปที่แล้วที่ผมได้ทำการปลูกเจ้าต้นไม้กินคนไป ซึ่ง Battle Pass ของผมที่ทำการปลดไปเนี่ยก็จะมีแค่ธรรมดาใช่ไหมเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะทำการซื้อนี่เลย พวกเองกำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอยู่ใช่ไหมล่ะ ต้องร้านนี้เลย ddeedshop ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูก ขายไก่เงิน ไก่เมล็ด ไก่ผล และรับฟาร์ม AFK มีบริการกด game pass และบริการเติม Robux ด้วยนะ ลิงก์ใต้คลิปเลย แบบพรีเมียม ถามว่าพรีเมียมได้อะไรนะครับ ถ้าเราลองสังเกตจากด้านล่างนี่เราก็จะได้สัตว์ที่มันแบบว่าเป็น rainbow ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ นี่เราก็จะได้ต้นนู่นต้นนี่ต้นนั่นสปริงเกอร์แต้มต่างๆ นานาผลไม้ของตกแต่งนะครับ มันก็มีบางอย่างที่ผมสนใจกับบางอย่างที่ผมไม่ได้สนใจนะครับ ซึ่งผมก็จะเอาหมดแหละนะครับ เพราะว่าไหนๆมันนานๆมาทีนะ โอเค มาเดี๋ยวเราจะทำการซื้อไปเลยนะครับ อยู่ที่ 749 Robux นะครับ นี่บอกเลยว่าหมดตูดแน่นอนรู้จัก Robux ของผมแล้ว ซื้อเลย นี่มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันแต่ละตัวเลยนะคือสัตว์เลี้ยงพวกนี้มันเป็น giant นะครับ ซึ่งมันจะดีกว่าตัวธรรมดาแน่นอนอยู่แล้วนะครับก่อนอื่นเลยเราจะรีวิวชื่ออะไรดีมาเดี๋ยวเรามารับของตั้งแต่แรกเลย อันแรกนะครับจะเป็น 2 อย่างนะครับ ก็จะเป็นพลุกับ เหรียญทั้งหมด 100 แต้มนะ โอเคเรารับมาเลยเปิบอันที่ 2 นะครับเราจะได้ Rainbow Blue Jay นะครับ รับมาก่อนนี่เลยนะครับโอ้ยความสามารถมันคืออะไรวะทุกคน ผมไม่เคยรู้ความสามารถมันมาก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไปดูกัน ความสามารถก็คือBlueberry type pants grow ช่างมันนะครับ คือกากแน่นอนนะครับ ถ้าเห็น skill อย่างนี้แปลว่ากากแน่นอนเดี๋ยวเรามารีวิวอันที่ 2 เลยจะเป็นต้น Sundale Seed ต้นอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วนี่ก็เป็น Exotic P แพมเพียมเพียมพอซีอะไรอ่ะ นี่เราจะได้เป็นแบบนี้มานะครับ คือเวลาเปิดไปเนี่ยน่าจะเป็นลุงแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวมาเดี๋ยวเราเก็บไว้ไปเป็นตอนท้ายแล้วกันนะ อันต่อมาก็จะเป็น Golden Radio หรือว่าวิทยุทองคำไหนทุกคนไหนเรามาดูที่วิทยุทองคำมันจะหน้าตาเป็นยังไง แค่นี้เลย นะครับ เสียงก็ไม่มีให้หน่อยเหรอ คือเขาจะไม่มีเสียงให้เราเลยใช่ไหมฮะ คือเป็นแค่วิทยุทองคำอย่างเดียวเลยเหรอ คลิกขวาไม่ได้กด E คลิกซ้าย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่ของประดับทองคำมาอันต่อมาก็จะเป็นไข่ rare egg กับแต้มอีก 100 รับมาก่อน อันที่3อันที่7นะครับ อันที่7อันที่ 7 จะเป็นกล่องประดับก็อันนี้จะเป็นโกโกแบล็กอะไรเนี่ยงง มันหน้าตาเป็นยังไงวะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราค่อยปลูกแล้วกัน อันต่อมาก็จะเป็น Reclaimer กับแต้มนะครับ แล้วก็ข้ามมาที่ 10 เลยจะเป็น Grandmaster นะครับ อันเดียวมาทำไมเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมได้ Reclaimer มาแล้วเดี๋ยวผมเก็บต้นมะพร้าวแล้วกันนะอันต่อมาก็จะเป็นแต้ม แล้วอันที่ 2 ก็จะเป็นแต้มกับฝักบัวรดน้ำอันที่ 3 ก็จะเป็น Advanced Sprinkler กับ 100 แต้ม อันที่ 14 ก็จะเป็นเมล็ดอะไรไม่รู้ อันที่ 15 ก็จะเป็นแต้ม อันที่ 6 ก็เป็นแพ็ค17 Master Sprinkler 18 ชิงช้า นี่เดี๋ยวเรามาดูชิงช้ากันนะครับทุกคน ชิงช้า ชิงช้า เรานั่งได้ไหม โอเค เป็นของประดับที่ใช้การไม่ได้นะครับ นั่งก็ไม่ได้ แกว่งก็ไม่ได้นะครับ โอเค อันที่ 19 ก็เป็นกล่องตกแต่งสวนนะครับ ข้ามไปเลย แล้วก็อันที่ 20 จะเป็นแต้ม อันที่ 21 Reclaimer อ่ะ ได้มาก็ใช้เลย อันที่ 22 ก็จะเป็นแต้มกับ Medium Toy นะครับค่อนข้างดี อันที่ 13 ก็จะเป็น Grow All อันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ผมชอบนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแล้วกันไอ้เจ้านี่นะครับ มันจะเหมือนกับอันนี้เลยนะครับ มันจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ความสามารถมันก็คืออันเดียวกับป้ายหน้าสวนเราเลยนะครับ ก็คือถ้าเรากดใช้นะครับ มันจะทำให้ทั้งสวนเราในจอขาวแล้วก็คือเติบโตหมดครับ เหมือนเรากดอันนี้เลย แต่ว่าอันนี้จะเป็นฟรีนะครับ แล้วก็จะกดตอนไหนก็ได้นะ แต่จริงๆมันไม่ฟรีหรอกนะครับ เติม Battle Pass มามันก็เสียตังค์ละ ที่ 24 ก็จะเป็นดอกอะไรไม่รู้ อันที่ 25 อันที่ 25 นี่คือของดีเลยนะครับ เป็น Giant หิ่งห้อยปล่อยเลยนะครับ แล้วผมจะเอามาเทียบกับตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กนี่นะครับ ทุกคนตัวเล็ก เล็กแบบว่าเล็กจัดเลยนะครับ ระวังไปก่อน ตัวเล็กนะครับ นี่ตัวเล็กเลย มันจะใช้เวลาทั้งหมด 8 นาที แล้วก็ 10%ในการติดสายฟ้า ส่วน Giant จะใช้เวลาแค่ 200 วิเท่าไหร่วะ 3 นาทีกว่าๆนะครับ แล้วก็ 20%นะ ซึ่งมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องสืบว่าเวล100มันจะเท่าไหร่นะ ก็คือดีอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น 26 ก็คือกากนะครับ อัน 27 จะเป็น Lollipop ซึ่งแม่งให้อันเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ก็ไม่น่าคุ้ม 8 ก็กอง 29 ก็แต้ม แล้วก็เพชรผูกคอหมา ผูกคอสัตว์เลี้ยงนะครับ <laughs> ผูกคอเขาเรียกว่าสายจูงนะครับ เก็บมาเลย แล้วอันที่ 15 ไม่ใช่ 15 อันที่ 30 นะครับ จะเป็น Exotic นะครับ อันที่ 31 แต้ม อัน 32 ก็แต้ม 33 Sprinkler Master 34 แต้ม 35 ก็เป็น Golden Hop Harp หรอ มันเหมือนเป็นเครื่องดนตรีทองคำลองดูดิ โอ้โห อันใหญ่อยู่นะ เป็นไง เราสามารถทำอะไรกับมันได้ไหม ไม่ได้นะครับ ทำอะไรไม่ได้ตั้งได้อย่างเดียว อันที่ 36 กอง 37 แต้มกับ Legendary Egg 38 เป็น Reclaimer กับแต้ม โอเค ใช้เลย 39 ก็จะเป็นแต้มอย่างเดียว 40 นะครับ 40 นี่จะเป็นนี่เลยนะครับ Giant Silver Butterfly Dragonfly นะครับ ไม่ใช่ Butterfly นะ นี่หน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลย โอ้โห นึกว่าได้เป็น Mega มา <laughs> นึกว่าได้ Mega ทุกคนนี่เราปล่อยลงไปเลย ความสามารถมันจะเท่าไหร่กันเชียว นี่ทุกๆ 4 นาทีนะครับ จะเปลี่ยนให้ดอกไม้เปลี่ยนให้พืชเป็น silver นะครับ ก็น่าจะกากกว่าแมงปอทองนะครับ แต่ว่ามันใช่กากกว่าแหละ ไม่มีอะไรเทียบได้หรอก ต่อมาอันที่ 41 ก็จะเป็น Exotic เหมือนเดิมนะครับ อันที่ 42 เป็นแต้มกับ Pumpkin Seed เอามาทำไมเนี่ย 34 เอ้ย 43 เป็น Master Sprinkler 44 เป็นผลไม้ยักษ์นะครับ 45 เป็น Grow All อันนี้ดี 46 เป็น 500 แต้ม 47 เป็น Rainbow Mizuchi นี่ อันนี้ดีที่สุดเท่าที่ผมที่มีดีที่สุดในแพ็คนะครับ เวลาเราปล่อยลงไปนะครับ นี่ในคลิปเก่านี่กว่าจะติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่โอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ 24% เดี๋ยวเราลองเทียบกับมิซูชิตัวธรรมดาดูนะครับ ตัวธรรมดานะครับ ผมไปปั๊มเวลมาแล้วเป็นเลเวล100นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเทียบกับตัวที่เป็น rainbow ดูนะ ตัวที่เป็น rainbow จะ cooldown ในการทำให้ติด mutate อยู่ที่ 3 นาทีนะครับ ส่วนตัวธรรมดา จะใช้เวลาทั้งหมด 8 นาทีนะ อันนี้เวลร้อยแล้วนะครับทุกคนและแค่ 13% ซึ่งกากกว่านะครับ โอเค 48 จะเป็น Exotic 49 เป็นเห็ดกับ 1,000 แต้มนะครับ เอาเห็ดมาทำไมเลย อันนี้เป็นโก มันจะมีทองทองข้างบน อันนี้เป็น silver ก็จะมีเงินเงินอยู่ข้างบนนะเห็นไหม นี่ความแตกต่างนะครับดู ไปตัวเก่า ไอ้บ้าเอ้ยพอๆกันเลย แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันก่อนนะนี่ 3 นาที 19 วิและ 26%โอกาสเพิ่มมา 26%เดี๋ยวผมจะขึ้นของเก่าเทียบให้ดูนะปาบเขาให้นะครับ นี่คือของเก่านะ ซึ่งมันเพิ่มมาก็เพิ่มมา 2%นะครับ แถมลด cooldown ไปไม่ถึง 1 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำทำไม เพิ่มมาแค่นี้แต่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ถือว่าดีกว่าตัวธรรมดาเนาะ ตัวธรรมดา cooldown ตั้ง 8 นาที อันนี้ 3 นาทีก็พอแล้วนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับที่บางคนยังไม่รู้นะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องจัดเจ้าแพ็คนี้นะ เป็นเพราะว่าผมนั้นอยากได้เจ้านี่นะครับ เจ้าใจแอนเขาเรียกนะใจแอนแมงเรืองแสงเขาเรียกแมงอะไรวะใจแอนหิ่งห้อยนะครับ เพราะว่าสเปรย์ mutation สายฟ้าเราไม่สามารถ craft ได้แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ นี่เรามาที่ตัวโอ้โห cooldown ใช่ กด โอ้ย ต้องรอใช่ไหมเนี่ย คือจะบอกว่าสเปรย์ mutation สายฟ้ากับสเปรย์ mutation ชิลไม่สามารถ craft ได้แล้วนะครับทุกคนผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดเจ้านี่มานะครับ มาทำคลิปแทนนะ เพราะว่าโอกาสติดมันค่อนข้างที่จะเยอะ มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับ แต่มันสามารถเอามาทดแทนได้นะเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยต้องจัดนะครับเรลโก้มิซูชิด้วยนะครับ เอาลุงมาแล้วก็แมลงปอ silver ก็เอามาเป็นของแถมนะครับแมลงปอ silver เนี่ยมันกากอยู่แล้ว โอเคครับทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ผมก็มาจัดอันนี้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะแต่จริงๆอะผมช้าไปนะครับเพราะว่าคนอื่นเขาจัดไปหมดแล้วนะครับกูเพิ่งมาทำคลิปตอนที่จะมีอัปเดตใหม่แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ทำให้ทุกคนได้ดูนะเอาเป็นว่าคลิปต่อไปเอ้ยเดี๋ยวแมมทำงานมาทำงานอ๋อ 20%ไม่ติดนะครับอ๋อโห เดี๋ยวผมจะไปปั๊มเวลมันเพิ่มนะครับทุกคนเดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้นี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า